สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Need for Speed Mobile นั่นเองสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือแข่งรถอีกเกมนึงที่น่าสนใจเนาะเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้จากทางค่าย อี เอ ด้วยนะครับพัฒนาโดยค่ายที่มีสตูดิโอนะครับค่ายที่พัฒนา พับจี นั่นเองหรือว่าเรียกว่า Tencent ก็ได้นั่นเองผู้ชมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตัวเกมนี้ก็จะมีฟังก์ชันนี้เป็นโหมด Open World แบบนี้ด้วยนะครับนี่แบบนี้เลยนะก็จะมีฟังก์ชันตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวล็อบบี้กลางนะครับที่เราเอาไว้เลือกโหมดการเล่นอะไรแบบนี้นะครับตัวโหมดตรงนี้นะครับจะปลดล็อกที่เลเวลสี่นะครับที่เป็น Open World แบบนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับนะเราจะได้วิ่งในส่วนของการ เหมือนรับภารกงภารกิจอะไรแบบนี้นะเออก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจ นี่มีการแบบเร่งสตาร์ทตัวนี้มัน ยังไม่สามารถเข้ามาเล่นได้ นะเออเราก็ต้องสตาร์ทแล้วไปที่อื่นนะครับแล้วก็จะมีรถที่เป็นประเภทรถที่มันเหมือนตัว C อะไรแบบนี้ท่านผู้ชม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าให้ไปทำอะไรนะ ให้ป่วนหรือให้อะไรเนี่ย นี่ก็คือทำการ
是你自己想来找虐的，
ท้าแข่งแบบนี้เลยนะอันนี้อยู่ในฟังก์ชัน
等着瞧吧。
Open World นะ เดี๋ยวเรามาดู gameplay กันนะครับ gameplay มันก็เหมือนพวก Speed Drifter หรือว่า Asphalt ไนน์ นะครับ จะตามเขาทันไหมเนี่ย ท้าเขาแข่งแล้วจะตามเขาทันไหม เอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ย ชนได้ไหม เหมือนตอนเปิดตัวนี้มีรถตำรวจอยากให้รถตำรวจมา
再来再来！你要是不敢，我就当你怂了。
มาวิ่งในแมปจังเลย นี่ก็ นี่ มันก็ท้าแข่งแบบเนี้ย
这么自信，
อันนี้เป็นเหมือนภารกิจนะครับ
谁给你的勇气？
คือผมอ่านในตัว
你这么想找虐，
ภาษาจีนไม่ออกนะครับ
那就来。
จริงๆต้องเอาไปแปลนะว่าเขาให้ทำอะไร เออห้ามแซงหรือเปล่าหรืออะไร อ่าลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ นี่ อืม จะตามเขาทันไหมเนี่ย ห้ามแซงหรือเปล่า เมื่อกี้เราแซงปุ๊บแล้วมันจบเลย
等着瞧，我会让你后悔挑战。
เฮ้ยแต่ตามไม่ทันนะ <laughs> เอาเรื่องแล้วเนี่ย ตามไม่ทันอ่ะ เฮ้ยเขาค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเขาจะเบรกหรือเปล่า มันโหดจัง
勤加练习，
มันโหดจัง
你十年后说不定可以跟我比。
ไม่กล้าเร่งเลยเท่าไหร่นะ ไม่ใช่หรอกผมตามไม่ทันนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ อัดมาแล้วนะครับ อัดมาแล้ว อัดมาแล้ว เอาเขาหลบเราอ่ะ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วนี่เขาเบรก
等我看看录像，复盘一下输在哪儿了。难道真是我小看你了？
อืม เหมือนเราต้องชนเขาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดการเล่นโหมดหนึ่งที่เป็น Open World นะครับ มันก็จะมีพวกฟังก์ชันต่างๆมานะครับ ส่วน gameplay ปกตินะครับ ให้เรามาที่รูปบ้านนะครับ มีรูปบ้านตรงนี้เรากดปุ๊บมันจะทำการ teleport มาเลยนะครับ ตรงรูปบ้านเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวลองมาแข่งในสนามจริงๆนะครับ นี่จะเป็นแข่งในสนามจริงๆแล้วนะครับ นี่ครับ ไปครับ ฝนตกด้วยนะ กราฟิกถือว่าใช้ได้เลยท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นการ drift แบบนี้นะ อ่า ใครที่บอกว่าคุ้นๆกับพวก Speed Drifter มันใช่เลยนะครับ เหมือนพวก Asphalt ไนน์ หรืออะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ อารมณ์ประมาณนั้นเลย แต่ภาพสวยมาก เนี่ยมัน drift ดีจริงๆเลย หมายถึงฝีมือในการ drift ของผมเนี่ย ดีจริงๆเลย โอ้โหด่านฝนตกด้วย ไปครับ ตอนนี้นำที่หนึ่งนะ อยู่ๆอาจจะโดนแซงก็ได้นะ ใครจะไปรู้ เข้าโค้งแบบ เอาเฮ้ย เข้าโค้งได้แย่มาก นี่แหละผมชอบหลงแบบนี้แหละ ตอนเข้าโค้งอ่ะเอ้ย เกือบไม่ผ่านนะผู้ชม <laughs> เกือบไม่ผ่านอ่ะ โอเค เนี่ยผมชอบมีปัญหาการเข้าโค้งแบบนี้นะครับ โดนตามมาแล้วแบบมีเสียงมาแบบติดๆเลยนะผู้ชม เสียงเขาตามมาแบบติดๆเลย โอ้ฝีมือในการเข้าโค้งนี่สุดยอด ไปครับ ถนนนี้แวววับเลยนะ มีตามมาแบบใกล้ๆแล้วนะผู้ชมเสียงมาแล้วอ่ะ อืม ลองดูครับ โอ้โห โดนจะได้ท่านผู้ชมครับ อันนี้อาจจะเป็นผู้เล่นจริงๆนะ โอ้ my god โดนแซงจนได้แล้ว ผู้เล่นจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะนะ แต่ส่วนใหญ่มันจะเจอบอทไง ไอ้ที่เล่นตามเนื้อเรื่องแบบนี้นะครับ แต่วิ่งใน map Open World เจอคนนะครับ เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ เดี๋ยวแนะนำอีกทีนึงแล้วกันนะ ให้จบตัวนี้ก่อน โอเค โอ้โห ขับรถได้แบบแย่มาก นี่ไงผมชอบงงไอ้ทางเลี้ยวอะคิดว่าอยู่ข้างหน้าไม่ได้ดูแผนที่ด้านขวาบนตลอดเลย โอ้โห แม่งชน <laughs> ชนยับอะกี่โค้งกี่โค้งก็ชนยับอะถ้าแบบเนี้ย แล้วก็โดนเขาแซงแล้วเราก็แซงกลับนะ ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว เลี้ยวไปเลี้ยวไป ไปเลยไปรุ่น รีบกดก่อนนะครับ จบแล้วแบบสวยงามครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบที่น่าสนใจภายในเกมนะครับ อย่างเช่นการเล่นกับเพื่อนนะครับ ให้เราไปด้านขวาบนเลยนะครับ แล้วก็ทำการ add friend ที่เรียบร้อยเนาะ เอา ยู ไอ ดี มาใส่ ยู ไอ ดี หาได้จากไหน อันนี้ครับ โปรไฟล์เลยนะครับ นี่ ยู ไอ ดี ตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เลือกฟังก์ชันด้านขวาล่างนะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลย นี่ แล้วก็เข้ามาเลยนะครับ มันจะมีฟังก์ชันการเชิญเพื่อนอยู่ตรงนี้ ที่เราสามารถเชิญได้นะ อันนี้จะเป็นโหมดหนึ่งที่เราสามารถเล่นได้ โหมดอื่นๆยังไม่ปลดล็อกนะครับ อันสองนะ อันที่สามนี้จะเป็นโหมดที่เวลาเรากดไปแล้วนะครับ มันจะเป็นตัว Open World ที่ผมเล่นให้ดูต้นคลิปนั่นเองท่านผู้ชมครับนะ เออ ที่เราแข่งกับรถที่มันอะไรก็ไม่รู้นะ ประมาณนั้น ส่วนรถในเกมนี้นะครับ อยู่ด้านล่างเลยกลางจอนะครับ เกือบกลางจอตัวนี้นะ นี่ ก็จะมีพวกนี้นะครับ นี่ รถก็มีอ่าค่อนข้างหลากหลายประมาณนึงนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะเวอร์วังนะครับ การอัปเกรดรถของเกมนี้นะครับ มันจะมีฟังก์ชันการอัปเกรดอ่าเขาเรียกอะไร เหมือนตัวฟังก์ชันที่เป็นการเปลี่ยนอะไหล่มากกว่านะครับ เอาอันที่ดีขึ้นนะ ประมาณเนี้ย เออ แล้วก็ status ด้านขวาเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะเป็นการอัปเกรดแบบนี้มากกว่า ส่วนอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ อยู่ด้านซ้ายล่างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลย
除了性能，外观也不能马虎。
นะครับ นี่ก็จะเป็นการอ่า
看一辆车的涂装，就知道车手是什么性格。
ปรับแต่ง เพิ่มเติมนะครับ ไปก็ถือว่าแต่งพวกนี้ได้ถือว่าโอเคอยู่นะ เนี่ย อ่าอาจจะไม่ได้ลึกเท่าพวก CarX Street ที่สามารถจูนรถได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็มีให้อ่า โอ้โห มีเสียงแบบนี้ด้วยเหรอ เอาเอาเรื่องอยู่นะ ตัวฟังก์ชันตรงนี้ครับ จะปลดล็อกที่เลเวลห้านะ ถ้าเราไม่เลเวลห้าเราจะไม่ยังไม่สามารถใช้ฟังก์ชัน custom ตรงนี้ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเหมือนโหมดอ่าเกี่ยวกับการสอบใบขับขี่ การปลดล็อกความสามารถเหมือนการเลื่อนขั้นการขับรถอะไรทำนองนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเออที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวรอกาชาเปิดนะครับ น่าจะมีพวกกาชา แน่นอนนะครับ กาชาการสุ่มลงสุ่มรถนะ ผมว่ามีอยู่แล้วแหละ เนี่ยกาชงกาชานะครับจิ๊กซอ ต่างๆนะครับ เนี่ย เออมีอยู่แน่นอนนะครับ ก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นกาชาไหนนะวันนี้จะเป็นกิจกรรมล็อกอินรายวันเนาะแจกพวกของรางวัลนู่นนี่นั่นด้วย ก่อนจากกันไปนะครับ ไปด้านขวาบนเลยนะครับ การปรับแต่งกราฟิกอยู่ที่อันที่สองนะ ขวาสุดคืออสูงที่สุดนะครับ ซ้ายสุดคือต่ำสุดนะครับ ที่สามารถปรับได้ อันนี้ลองดูนะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคมือถือของแต่ละท่านเลย นะครับ หลักๆก็ มีประมาณนี้นะ ส่วน Open World นะครับ ย้ำกันอีกรอบนะ ไปด้านขวาล่างนะครับ แล้วก็มาที่สามนะ เลเวลสี่นะครับ ถึงจะสามารถปลดล็อกโหมดได้ แล้วก็รอ loading ตรงนี้แป๊บหนึ่งพอมัน loading เสร็จเรียบร้อยนะผู้ชมครับ เขาจะส่งเราออกไปตัวหน้า map Open เนี่ยครับ มันจะส่งออกมาแบบนี้ แล้วก็ไปหาพวกฟังก์ชันเล่นนะก็จะมีด่านให้เราแข่งจับเวลา มีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นี่ไปแข่งกับเขา นี่ก็มีเนาะ ก็ลองดูกันได้เป็นว่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ